ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจก รถแมคโครซิ่งนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมาชมนะครับ สระนะครับ การงานขุดสระ สระลูกนี้จะยาวกว่าเพื่อนนะครับ เราได้ทำการขุดไปแล้วนะครับสองบ่อนะครับ แล้วก็รีโนเวทบ่อเก่านะครับ สระลูกนี้จะเป็นบ่อปลาดุกนะครับ จะยาวมากครับบ่อปลาดุก ก็สเปคเดียวกันนะครับ สเปคเดียวกันจากบ่อที่ขุดมานะครับ แต่ว่าความยาวจะต่างกันนะครับ สามบ่อคือสาม สาม เอ่อ สามแบบนะครับ ความยาวนะครับ ตัวนี้ความยาวจะอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับ ความยาวสามสิบเมตรนะครับ มีความยาว ยี่สิบเมตร ยี่สิบห้าเมตร แล้วก็สามสิบเมตรนะครับ ส่วนความกว้างนี่เท่ากันหมดนะครับ สิบสองเมตรครับผม ความลึกก็ สองเมตรกว่านะครับ ส่วนเจ้าของนะครับบอกว่า ให้ขุดประมาณเมตรห้าสิบครับ แต่ผมดูไปแล้วมันน่าจะเก็บน้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นชั้นลูกรังนะครับ มันเป็นชั้นลูกรัง เราต้องขุดให้เลยชั้นลูกรังนะครับ เผื่อว่าหน้าแล้งนะครับ น้ำจะ ไม่ซึมออกไปเยอะนะครับ ให้น้ำมันอยู่ใน ระดับ ข้างล่างนี่นะครับ เพราะว่าลูกรังนี่เวลา มีบ่ออยู่ใกล้ๆครับ น้ำจะซึมไปหมดเลยนะครับ หรือว่าที่อื่นต่ำๆนะครับ มันก็จะซึมลงไปไวมากครับ ก็เลยต้อง ขุดให้มันลึกหน่อยครับ เพื่อจะได้เก็บน้ำครับ หรือว่าเลี้ยงปลาต่อไปนะครับ ที่จริงเจ้าของเขาก็จะ ทำเป็นติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อกระจายน้ำให้ทั่วอยู่แล้วครับ แต่ว่า เพื่อความเหมาะสมนะครับ เมตรห้าสิบมันก็ มันก็ได้นะครับ เพราะว่าเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลานิล เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลาหมอนะครับ มันก็ได้นะครับ แต่ว่า กลัวว่าหน้าแล้งนะครับ น้ำมันจะซึมไปไวนะครับ ยากต่อการเติมน้ำอีกนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแหล่งน้ำติดนะครับ ถ้ามีห้วยมีหนอง อยู่ติดนะครับ เราสามารถสูบ น้ำเข้ามาใส่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าแผงโซลาร์เซลล์นี่มันก็จะ น้ำก็จะช้านิดนึงนะครับ ช้าต่อการ เลี้ยง กว่าจะได้เลี้ยงปลากว่าจะได้ปล่อยปลาอีก สมมติว่าเราสูบน้ำออกไปแล้วนี่ จะเติมน้ำอีกนี่มันช้านะครับ ต้องใช้เวลานานนะครับ ถึงจะได้ปล่อยปล่อยปลานะครับ ก็เลยแบบทำแบบนี้เลยครับ เผื่อถ่ายน้ำจากบ่ออีกบ่อหนึ่งไปอยู่อีกบ่อหนึ่ง เราจะได้สูบน้ำใส่แค่บ่อเดียวนะครับ ไม่ต้อง เสียเวลาหลายรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ พอที่จะมา บอกพี่ๆน้าๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ให้ได้รู้ได้เข้าใจนะครับ ในการขุดบ่อนะครับ ที่จริงก็ขุดบ่อแค่ เมตรห้าสิบมันก็ง่ายอยู่แล้วครับ ไม่ต้องล้วงลึกนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ คำนึงถึง ผลที่จะตามมานะครับ แต่ว่า ให้เจ้าของ ได้ อันนี้มากที่สุดนะครับ ได้ สระที่คุณภาพมากที่สุดนะครับ เราก็ปรับเปลี่ยนให้ตาม พื้นที่ครับ ตามพื้นที่ตามสถานการณ์ดินนะครับ ตาม ภูมิประเทศของแต่ละจุดนะครับ ว่าแต่ละจุดแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ดินแต่ละพื้นที่นะครับ บางที่ก็ เป็นดินเหนียว เป็นบางที่ก็เป็น ดินหินลูกรัง บางทีก็เป็นดินดานนะครับ มันก็ ไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ฝากทางเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับ เอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ